ประเด็นก็คือถ้าอยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรข้อที่หนึ่ง ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆเร็วๆที่ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งในตำแหน่งสูงๆรับส่วยทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาต่างๆเอาคนพวกนี้ออกจากองค์กรตำรวจให้หมดหรือข้อสองสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเข้าแถวแล้วก็อัดคลิปคนคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกข้อไหน
เราเป็นตำรวจของประชาชน
เฉลยค่ะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
อ่าอันนี้นะคะ ภูธรปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด
ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้วค่ะ องค์กรคำถามก็คือใครมันเป็นคนเลือกวิธีการให้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ท่านผบตรอยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนเหมือนกันแบบนี้หรอ หรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีคนไหน ท่านเห็นดีเห็นงามกับการทำอะไรแบบนี้หรอ แทนที่เราจะมาพูดคุยกันจริงๆจังเรื่องการปฏิรูปองค์กรตำรวจเอาคนชั่วออกไป แต่ท่านเห็นดีเห็นงามกับการ เข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ คิดว่าการทำแบบนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริงๆหรอคะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
สัปดาห์ที่ผ่านมาองค์กรตำรวจถูกสังคมตั้งคำถามอย่างหนักมากเพราะกลตลหรือคณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนตำรวจชี้มูลว่าพลเอกต่อศักดิ์สุวิมลก็คืออดีตผบตรเนี่ยพร้อมพวกอีกกว่าสองร้อยนายมีมูลผิดวินัยปมรับสวยเว็บพนันใครจำข่าวปีหกเจ็ดได้ตอนนั้นเนี่ยบิ๊กต่อซัดกับบิ๊กโจ๊กนัวมากท้ายด้วยอำนาจลึกลับที่หนุนหลังบิ๊กต่อก็ทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกบุคคลบ้านแล้วก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเว็บนั่นนี่นู่นแล้วก็ต้องออกจากราชการปีนี้บิ๊กโจ๊กเลยเอาคืนบ้างแกคงคิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะถ้าลงนรกก็ไปพร้อมกันหมดเนี่ยแหละคมก็เลยหูตาสว่างเลยได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิปกรรมาธิการความมั่นคงที่โรมเป็นประธานย้อนหลังมันมีถ่ายทอดสดอยู่ในช่องเฟนทอล์กประเด็นก็คือถ้าอยากจะให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรข้อที่หนึ่ง ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติล้างบางตำรวจชั่วๆเร็วๆที่ซื้อตั๋วแล้วก็มานั่งในตำแหน่งสูงๆรับส่วยทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบเอื้อประโยชน์ให้กับพวกทุนสีเทาต่างๆเอาคนพวกนี้ออกจากองค์กรตำรวจให้หมดหรือข้อสองสั่งให้ตำรวจทั่วประเทศเข้าแถวแล้วก็อัดคลิปคนคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลือกข้อไหน
เราเป็นตำรวจของประชาชน
เฉลยค่ะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม พวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
แล้วมันไม่ใช่ที่เดียวทุกคนถ้าทุกคน search คำว่าพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ทุกคนจะเห็นคลิปแบบนี้ เต็มไปหมดเลย อาจจะไม่ได้โรงพักอ่ะ โอเค เชื่อแล้ว
และไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
จังหวัดจังจังหวัดพังงานะคะ
ตามระเบียบ
อ่ะเลื่อนลงมา
ต่อไป
อันนี้กระปอ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเรา ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
โอเคเชื่อแล้วจ้า วังน้ำพุส่งเข้าประกวด อืม อันนี้ที่ไหนเอ่ย อ่าลำปลายมาศบุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน
อันนี้ที่ไหน เทียนทะเลกรุงเทพมหานครค่ะอยู่ใกล้ๆนี้
พวกเราเป็นตำรวจ เราเป็นตำรวจของประชาชน ไม่ใช่
อันนี้ที่ไหนเอ่ย
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
หลักสอง หลักสองกรุงเทพไหม
เราเป็นตำรวจของประชาชน
อ่าอันนี้นะคะ ภูธรปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวด
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชนพวกเราเป็นตำรวจของประชาชนไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
อืม โอเคเชื่อแล้วค่ะ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน ตำรวจของประชาชน
กับพาชัยสองกรุงเทพ
ข้าพเจ้า
อืม
ไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
อืม ผู้กำกับนำเลย สาระสาระสาระ
พวกเราเป็นตำรวจของประชาชน และพวกเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
หลังจากที่ทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มขึ้นมาเลยไหมทุกคนตั้งคำถามเหมือนเราไหมว่าไอการทำแบบนี้เหมือนกันทั้งประเทศเป็นแพทเทิร์นเดียวกันน่ะ มันต้องได้รับคำสั่งมาจากผู้นำองค์กรคำถามก็คือใครมันเป็นคนเลือกวิธีการให้แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการแบบนี้ท่านผบตรอยากจะเรียกคืนความเชื่อมั่นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยวิธีการเข้าแถวแล้วก็มาตะโกนคำที่เหมือนเหมือนกันแบบนี้หรอ หรือนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีคนไหน ท่านเห็นดีเห็นงามกับการทำอะไรแบบนี้หรอ แทนที่เราจะมาพูดคุยกันจริงๆจังเรื่องการปฏิรูปองค์กรตำรวจเอาคนชั่วออกไป แต่ท่านเห็นดีเห็นงามกับการ เข้าแถวแล้วอัดคลิปแบบนี้หรอ คิดว่าการทำแบบนี้มันสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จริงๆหรอคะ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า